ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะก็คลิปนี้ก็มา คุยเรื่องประเด็นสังคมแล้วกันเพื่อนๆนะ กับการดิ้นรนชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ชีวิตชีวิตหนึ่งของผู้ชายคนหนึ่งนะชีวิตที่จมดิ่งในวัยห้าสิบหกปีนะจากมีบ้านมีรถมีเงินมีทองตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ได้แต่เดินเดินเดินขายของสู้มาจนจะไม่มีแรงแล้ว ขอแค่โอกาสได้ยืนอีกครั้ง เพราะฉันคือสามีคือพ่อคือลูก ที่ต้องดูแลครอบครัวอันนี้มาจากต่อต่อนะเพื่อนนะ ใน TikTok อะไรนะ <coughs> ก็เป็นที่เขาโพสต์ข้อข้อความมาเนาะเขาก็จะเขาก็จะเดินแล้วก็ถือถือตะกร้า สองใบไม่รู้ขายอะไรนะ ไม่รู้ขายอะไรเหมือนกัน ขายขายขนมแล้วขายของกินประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมไปอ่านคอมเมนต์แล้วกันว่า สิ่งที่เขาโพสต์มาเนี่ยแล้วมันสะท้อนอะไรกับ คนที่มาคอมเมนต์บ้างนะ ว่าเขาแต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้างเพื่อนผมดูคอมเมนต์นะ <coughs> ลมดังหรือเปล่าไม่รู้นะ คนที่หนึ่งนะคอมเมนต์ตามคนที่หนึ่งนะ เหนื่อยก็พักหนักก็วางอย่าท้อนะคะสู้ๆอันนี้คนที่หนึ่งก็ให้กำลังใจคนพี่คนนี้นะ ห้าสิบหกปีนะ แล้วก็จะมีเอาข้อความที่คนที่ที่มีปัญหาแล้วกัน เอ่อ บอกคนนี้คือบอกว่าคือการจ้าในหน้า TikTok ขายของวนไป สู้ค่ะตอนนี้ฉันอายุห้าสิบเก้าปี แล้วงานแล้วงานเขาก็ไม่รับตกงานเหมือนกันยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดียังมืดอยู่ยังมืดอยู่เช่นเดียวกัน ก็บอกว่ากำลังใจว่าสู้ๆค่ะ นี่คนนี้ก็บอกว่าสู้ๆนะคะ เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วรู้เลยว่ามันแย่ขนาดไหนสู้ๆค่ะนะ แต่ผมก็ให้กำลังใจสักกันละกันเนาะ คนนี้ก็บอกว่าโคสเวตแล้วค่ะสู้ๆนะคะเคยผ่านที่เคยมีทุกอย่างมาแล้วค่ะก็จะผ่านตรงนี้มาได้เหนื่อยมาก ค่อยค่อยไปคิดค่อยแก้ไขปัญหาต้องแก้ที่ทีละจุดค่ะแก้พร้อมกันไม่ได้นะคะมันเหนื่อยเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ บอกให้กำลังใจนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะยังโชคดีที่ยังเหลือครอบครัวหรือหรือร่างกายที่สมบูรณ์เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่าผมอายุสี่สิบห้าครับเคยใส่ทองเต็มตัวตอนนี้ เริ่มติดลบได้แต่ประคองตัวเองไปวันๆ ตอนนี้ห้าสิบสี่เหมือนกันค่ะนี่ท่วมตัวแต่เรามีที่ดินมีบ้านมีมีรถมีอาชีพสู้ๆไปด้วยกันค่ะก็มี เขามีที่ดินมีบ้านมีรถนะแต่ก็มีหนี้นะ แล้วก็ต่อมา ทุกคนมีขีดสุดและลงสุดประสบการณ์คุณเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่ยอมแพ้กับชีวิต ขอบคุณคลิปนี้และคอมเมนต์แบ่งปันกันครับนี่ คือให้กำลังใจกันนะ บอกก็มารับกำลังใจ อย่าพูดว่าคุณไม่เหลืออะไรค่ะอย่างน้อยคุณก็ยังเหลือลมหายใจให้ได้สู้ต่อไป ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราอย่ายอมแพ้ จากคนที่เคยผ่านจุดนี้มาเหมือนกันสู้ๆค่ะตรงนี้เขามาให้กำลังใจเนาะ เราเหมือนกันอายุห้าสิบหมดทุกอย่างตอนนี้เริ่มต้องเริ่มต้นใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ การที่เราอายุ เกินวัยวัยทำงานเนาะวัยห้าสิบหกสิบเนี่ยก็คือก็ แล้วเป็นเป็นนี่ตอนตอนแก่เนี่ยมันลำบากมากกว่าจะฟื้นมันยากมากกำลังร่างกายก็ก็ถดถอยแล้วเนาะ ร่างกายก็ไม่ดีนะก็ถดถอยแล้วก็ในเป็นนี่ต้องสู้ชีวิตอีกเนาะมันโอกาสที่จะไปทำงานประจำมันยากมากเหมือนกันนะก็ต้องอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละ เอ่อต่อไปเนาะข้อความต่อไป หลายคนเคยผ่านจุดนี้ค่ะรวมทั้งดิฉันด้วยไม่ท้อนะคะสู้ๆกำลังใจที่บ้านคือพลังสำคัญเอาใจช่วยค่ะ ดูต่อไปคนที่เจอปัญหา สู้กับอายุที่มากขึ้นนะเพื่อนสู้กับความจนสู้ความลำบากและอายุก็มากขึ้นด้วยๆมันการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้มันก็ยากเหมือนกันนะ อายุห้าสิบหกจะหกสิบแล้วอ่ะ มันก็แค่พอกินพอชั่งประคองไปวันนะมันมันยากที่จะฟื้นขึ้นมาเพราะเราถ้าเราไม่ได้ทำประกอบธุรกิจอะไรที่มันได้เงินสะพัดหมุนเวียนแบบมั่นคงก็คงจะยากมาก มันต้องถึงงานประจำงานประจำที่ว่าเป็นลูกจ้างเขาไม่รับอยู่แล้วนะ แต่บ้านนอกก็มีแต่คนแก่คนเฒ่าคนแก่ทำเกษตรทำสวนนะ แล้วมารายงานค่ายังถูกๆนะ ไปอ่านไปเดี๋ยวอ่านอ่านที่ว่ามีข้อความที่มันคล้ายๆเขานะ แต่จะมีคนเข้าให้มาให้กำลังใจเยอะทุกคนก็เจอปัญหาคล้ายๆกันกัน เพิ่งให้เพิ่งให้มอไซค์คนที่ต้องการไปค่ะเขาเอาไปทำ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 ทุนต่อยอดถ้าขายได้หลายพันอยู่ค่ะ แต่ถือว่าได้บุญทำบุญค่ะเพราะตัวเองไม่กล้าขับรถมอไซค์เอา ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาเขาบอกว่าเพิ่งให้มอไซค์คนคนที่ต้องการไปเออ ไม่ได้ขายนะให้มอไซค์คน คนที่ต้องการไปเพราะตัวเขาเองอะ ขับไม่เป็นนะ ถ้าไปทำทุนต่อคงไปขายต่อนะ เพราะเขาไม่ได้ขายเขาให้อะให้มอเตอร์ไซค์คนนั้น อายุห้าสิบหกแสดงว่าลูกๆมีการงานทำทำกันหมดแล้วเนี่ยอันนี้เขาตั้งคำถามนะ โอ้ถ้าอายุห้าสิบหกยังยังดิ้นรนอยู่แสดงว่าลูกก็ต้องคงจะโตแล้วน่าจะโตแล้วทำงานไม่รู้ติดว่าคงจะโตทำงานกันหมดแล้วนะ แต่ละคนเข้ามาให้กำลังใจเพื่อนนะเข้ามาให้กำลังใจคุณลุงคนนี้นะห้าสิบหกปีเนาะ แล้วก็ลงดิ่งสุดชีวิตแต่มีอาชีพต้องขยันอดทนเอาไม่ ทนเอาไม่รู้จะกลับมานับหนึ่งได้เมื่อไหร่อันนี้เขาก็บอกว่า ดำดิ่งกัน ผมแค่สี่สิบหกเองเห็นพี่แล้วหายท้อเลยกำลังจะเริ่มงานใหม่ อายุสี่สิบหก กำลังจะเริ่มงานใหม่เห็นพี่เห็นพี่แล้ว หายท้อเลยเหมือนกันนะ สู้ๆค่ะห้าสิบกว่าเหมือนกันลำบากเหมือนกันค่ะแต่ต้องอยู่ให้ได้กูจะผ่านไปได้แต่ละวันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจค่ะ คุณนี้ก็มาให้กำลังใจนะอดทนยิ้มให้มากๆในทุกๆวันสุขจากข้างในจะช่วยให้เรามีแรงใจเดินต่อสู้ต่อขอให้พบเจอทางที่ดีและมั่นคง เจอโอกาสดีๆในเร็ววันนะคะ ฉันห้าสิบเจ็ดค่ะพบทางสว่างเมื่อพบว่าคิดดีทำดีมีศีลห้า สวดมนต์ตามควบคู่ไปกับชีวิตประจำวัน <coughs> รับรองดีขึ้นทันตาเห็นค่ะนี่คุณแม่บอกว่าให้สวดมนต์ทำให้มีให้ถือศีลสวดมนต์คิดดีทำดีประมาณนั้นนะ คนนี้ก็แนะนำว่าลองไลฟ์ขนมขายออนไลน์ดูสิครับเอาที่เก็บได้นานๆนะครับน่าจะมีรายได้จากตอนไลฟ์ด้วยครับ นี่ก็อีกเอาข้อความแล้วกันเนาะจะยาวเกินไปคลิป อีก เขาบอกคนนี้เป็นกำลังใจให้นะครับเรารุ่นเดียวกันแต่ยังต้องสู้เพื่อครอบครัวเช่นเดียวกันสู้ๆไปด้วยกันครับ โอ้แสดงว่าคนที่โพสเนี่ยอายุห้าสิบหกเพื่อนๆนะแล้วคนคอมเมนต์ก็อายุเยอะเหมือนกันแสดงว่าใน TikTok เนี่ยคน คนอายุเยอะเยอะมากนะอายุไม่ใช่ว่าเฉพาะวัยรุ่นวัยรุ่นนะ คนแก่คนผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุแบบว่าห้าสี่สิบห้าสิบขึ้น up ขึ้นไปอ่ะ หกสิบก็มีเล่น TikTok เยอะเหมือนกันนะเพื่อนนะ คนที่บอกว่าไม่มีงานประจำทำก็มาหารายได้จาก TikTok อาจจะมีโอกาสสร้างรายได้จาก TikTok นะโอ้ สิบนาทีแล้วเนี่ยเพื่อนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันคุณลุงคุณป้าคุณน้าอาที่กำลังดิ้นรนกำลังแบบว่ามีปัญหากับชีวิตเนาะในสิ่งต้อง ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปแล้วกันนะแก้ปัญหาต่อไปแล้วกันนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ เรื่องนี้สิ่งก็พยายามแก้ไขต่อไปสู้ต่อไปนะกับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ